นี่คือการตัดแว่น progressive ที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลยครับ หลังจากที่มีปัญหาสายตายาว มัธยาคือร้านแว่นตาที่ควบคุมมาตรฐานโดยจักษุแพทย์และตัดแว่นโดยทีมนักทัศนมาตรเป็นการลงทุนกับสายตาที่คุ้มค่าที่สุดเลยครับ
อยากตัดแว่นตา progressive ต้องมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ มัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์
คำถามต่อมา โอ้ อันนี้ยาวหน่อยนะ
อืม
รบกวนสอบถามค่ะ คือช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมา ได้ซื้อหุ้นร้านสะดวกซื้อดังไว้ในราคา
อืม
สี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า โอ้โห รู้เลย
อืม รู้เลย
เพราะคิดว่าเราเข้าซื้อในจุดที่ถูกแล้ว แต่หลังจากนั้น
ราคาลง
หุ้นราคาลงไปอีก ตอนนี้พอกลับขึ้นมาถึงทุนที่เราซื้อ แต่มีข่าวว่าจะมีนักธุรกิจใหญ่ๆมาเปิดร้านสะดวกซื้อในไทยเพิ่มอีก
อืม
ดิฉันรู้สึกกังวลมากค่ะ เพราะกังวลว่าราคาหุ้นที่ตัวเองซื้อไว้จะลดลงและไม่กลับขึ้นมา
<chuckles>
อยากขอความเห็นอาจารย์ในการวิเคราะห์หุ้นที่ดิฉันถืออยู่ และคู่แข่งที่จะมาเปิดใหม่ วงเล็บปล วี ไอ มือใหม่ค่ะ ไม่เคยถือยาว แบบตั้งใจแบบนี้เลย อืม
โอเค
นี่นี่มีคนมาช่วยเม้นตอบด้วยนะ คุณชาวแมนนะให้เครดิตหน่อย สิบเอ็ด นะครับ ช่วยตอบให้ครับ CPALL มีความพร้อมเรื่องโลจิสติก มีอำนาจต่อรองกับซัพพลายเออร์ มีสาขาทั่วหัวมุมถนนไหนจะวิสัยทัศน์ผู้บริหารกับความสัมพันธ์การเมืองทุกฝ่ายอีก ยากมากครับที่ใครจะมาเอาชนะ เหมือนเคยมีบริษัทยักษ์ใหญ่จะมา disrupt โฮมโปรก็ยังต้องถอยทัพกลับบ้านครับ CPALL กับ พี อี สิบหก เท่าราคานี้หาไม่ง่ายครับ วงเล็บเผื่อจะสบายใจขึ้น อืม
ขอบคุณมากด้วยนะครับนะที่เป็นสังคมที่เราก็ช่วยเหลือกันเนาะ
ครับ
<coughs> นะครับโอเค
ครับ
เอ่อก็จริงๆต้องบอกว่าเห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้เลยเบิร์ตนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ธุรกิจตัวร้านสะดวกซื้อเบิร์ตจริงๆแล้วไม่ง่ายนะครับนะจริงๆแล้วเราอาจจะรู้สึกว่า ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นเป็นเป็น end user ใช่ไหมเราเป็นแค่ผู้ซื้อใช่ไหมครับเราอาจจะรู้สึกว่ามันง่ายเพราะมันแค่ตั้งสาขาแล้วเอาของมาขายถูกต้องไหมครับมันดูเหมือนมันง่ายแต่ความจริงแล้วอ่ะยากมากเหตุผลเนี่ยความยากจริงต้องคิดแบบนี้เขาเรียกว่า
อืม
reverse engineering ย้อนกลับไป คำถาม <coughs> คำถามคือสินค้าที่อยู่ในร้านค้าเนี่ยมีประมาณถ้าเป็นเซเว่นนะครับก็ประมาณสักสาขาหนึ่งเนี่ย ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น เอส เค ยู
อืม
ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น เอส เค ยู นะฮะคือเป็นชิ้นๆเนี่ยเรียกว่า เอส เค ยู นะครับคำถามคือแล้วสินค้าเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเบิร์ตของเซเว่นนะครับเป็นของสด
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของกินนะและส่วนใหญ่เป็นของสดของสดแปลว่าอะไรของสดเนี่ยเบิร์ตปัญหามันคือ shelf life สั้น shelf life สั้นสองสาม
อืม
วันเนี่ยเสียแล้ว สองวันเสียแล้วเพราะฉะนั้นความยากของการบริหารธุรกิจนี้คือการขนส่ง
อืม
โลจิสติกสินค้าของสดครับเบิร์ตที่ shelf life สั้น key point เนี่ยมันต้องส่งทุกวัน เท่านั้น
อืม
ส่งทุกวันเท่านั้น ลองคิดภาพถึงเอ่อเขาเรียกว่าการจราจรในกรุงเทพ รถติดขนาดไหน
อืม
ลองคิดภาพตามพี่นะให้เห็นภาพง่ายๆนะสมมุติว่าพี่เนี่ยขนเบเกอรี่มา อ่าขนเบเกอรี่มาสมมตินะเอาแค่อย่างเดียวก่อนนะถ้าพี่ขนเบเกอรี่อย่างเดียว จะให้คุ้มค่าในการขนส่งรถหนึ่งคันเนี่ยต้องขนเต็มรถจริงปะ เต็มคันรถจริงปะอ่าเต็มคันรถลองเบิร์ดลองนึกจินตนาการภาพตามพี่นะเบเกอรี่กล่องเล็กๆแค่นี้เนี่ยกล่องแค่แบบแค่เหมือนเหมือนเหมือนกล่องเล็กๆอ่ะเบิร์ดนึกออกไหมกล่องเล็กๆอ่ะนะครับ
อืม
เต็มคันรถเนี่ยมันต้องไปส่งให้กับร้านค้ากี่ร้านเบิร์ดว่า โอ้โหเพราะร้านนึงมันมีแค่สามชิ้นห้าชิ้นเองนะไอ้เบเกอรี่อันเนี้ยเอาชิ้นเดียวก่อนนะเอา เอส เค ยู เดียวก่อนนะ ใช่ไหม สามชิ้นห้าชิ้นเองนะตอนหนึ่งวันน่ะเพราะมันวางไว้นานก็ไม่ได้เดี๋ยวของเสียถูกต้องไหมครับ
อืม อืม อืม
ทีนี้
หลายร้อยเลยไหม อืม
อะไรนะหลายร้อยล้านใช่ไหม
เออ
เห็นด้วยเห็นด้วยแต่ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมเซเว่นทำยังไงวิธีการคือเซเว่นอ่ะมีวาไรตี้เยอะไงใช่ไหมคือเขาไม่ได้มีแค่ เอส เค ยู เดียวจริงไหมเบิร์ตเขามี เอแคลร์ มี เอแคลร์ ไส้นี้ไส้นี้ไส้นี้เบเกอรี่ไส้นี้ไส้นี้ไส้นี้นึกออกไหมเช่น
<chuckles> เออ
เอสเค
เออ
ยู เนี่ยในหนึ่งสาขาของเซเว่นเนี่ยอาจจะมีสมมติร้อย เอส เค ยู ที่เป็นที่เป็นเบเกอรี่อ่าแล้วก็มีร้อยอีกร้อย
อืม
เอส เค ยู ในแบบของสดอื่นๆอ่าของสดอื่นๆนะและเซเว่นเป็นพันแล้วกันสมมติลองคิดภาพตามใหม่
อืม
ถ้าสมมติว่าหนึ่งสาขาเนี่ยต้องลงของเนี่ย หนึ่งพัน เอส เค ยู เอส เค ยู ละห้าชิ้นก็ ห้าพัน ชิ้น เรียกได้ว่านะของเนี่ยขนมานะรถคันเดียวสาขาเดียวก็ครบแล้ว ก็ครบแล้วเห็นภาพปะแต่ส่งทุกส่งทุกวันนะเบิร์ดอย่าลืมนะ
โอ้โฮ
ส่งทุกวันนะ
<chuckles>
ส่งทุกวันนะดังนั้นเนี่ยประสิทธิภาพในการ
เออ
ค่าใช้จ่ายของโลจิสติกต่อสินค้าหนึ่งชิ้นเนี่ยเซเว่นจึงถูกที่สุด ถูกที่สุด
อืม
ถูกที่สุด
อืม
ยังไม่ใช่แค่นั้น อะไรทำให้เซเว่นชนะอ่าอะไรทำให้เซเว่นชนะ อันนี้ต้องเกิดจากความเข้าใจงบการเงินลึกๆอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยนะครับ เอ่อ อันนี้ต้องบอกว่าอุ้ยเออถูกแล้วเราอนุมานเอานะว่าสมมติว่าเราเข้าใจแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเราเข้าใจว่าหุ้นที่เขาซื้อคือ CPALL ก็แล้วกันนะครับ
<chuckles> เออ
นะครับเอาวันนี้บวกเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนะวันนี้คนฟังน่าจะสบายใจ
อาจจะไม่ชอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ ราคาเขา สี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า อันนี้ สี่สิบแปด
ใช่อยู่แล้ว
<chuckles> อาจจะไม่ใช่
โอเคนะครับอ่ะทีนี้พี่จะให้ดูความลับบางอย่างนะครับอันเนี้ย มันเกิดจากการที่เราเนี่ยเนี่ยการลงทุนนะเบิร์ตเป็น วี ไอ ใช่ไหม Key Point เนี่ยเราแค่เข้าใจธุรกิจอย่างเดียวไม่พอ ไม่พอ
อือฮึ
เนี่ยนักลงทุนเนี่ยเข้าใจแค่ธุรกิจอย่างเดียวไม่พอต้องเข้าใจงบการเงินลึกๆด้วย อาจจะให้ดูเบื้องต้นอันนี้แค่เบื้องต้นนะครับนะ จะให้ดูตัวงบกำไรขาดทุนนะแบบง่ายๆนะแบบง่ายๆนะ อันนี้คือรายได้เขาเนี่ยนะครับนะอันนี้เมื่อไหร่วะเนี่ยไตรมาสสองเนี่ยนะครับ
อืม
ไตรมาสสองเนี่ย สี่แสนเก้าหมื่น ล้าน
อืม
นะรายได้นะ สี่แสนเก้าหมื่น ล้านเอ๊ะมีงบครึ่งปีหรือ
อืม
งบไตรมาสวะเนี่ยเดี๋ยวนะขอดูก่อน นี่ค่อยดูตรงนี้ อ๋อ นั่นเป็นงบครึ่งปีเบิร์ตนะ ครึ่งปีนะ ครึ่งปีนะ ครึ่งปีเนี่ยนะครับนะ มีรายได้เนี่ย สี่แสนเก้าหมื่น ล้านนะ ครึ่งปีนะครับ ครึ่งปีนะ สี่แสนเก้าหมื่น ล้านนะครับ แล้วก็มีกำไร
โอ้โฮ แปลว่ารายได้ปีปีหนึ่งเป็นล้าน ๆ เลยเหรอ?
ประมาณ เออ เกือบๆแล้วครับ เกือบๆแล้ว
โอ้โฮ
เพราะเฉพาะเซเว่นอย่างเดียวก็ สี่แสน กว่าแล้วอะเบิร์ต เฉพาะเซเว่นอย่างเดียวอะครับแต่ใน
อ๋อ
CPALL เนี่ยมันมี สาม ตัวไง มันมีเซเว่น มีแมคโคร มีโลตัส อ่า แตะอยู่แล้วครับ
อืม
อ่า ประมาณนี้ครับ โอเคนะ รายได้ครึ่งปีนะ สี่แสนเก้าหมื่น ล้าน นะ ให้ดูกำไรก่อน ให้ดูกำไรนะครับ กำไรเนี่ยประมาณ หมื่นหกพัน นะ
อืม
กำไร หมื่นหกพัน นะ จำตัวเลขนี้ไว้ดีๆนะ กำไร หมื่นหกพัน นะ แต่จะให้ดูตัวเลขหนึ่งครับ เขาเรียกว่ารายได้อื่น เดี๋ยวนะ หาก่อน นี่นี่นี่ รายได้อื่นเท่าไหร่ครับ
หมื่นสี่
รายได้อื่นน่ะ หมื่นสี่พัน แล้วครับเบิร์ต
อืม
หมื่นสี่ หมื่นสี่กับ หมื่นหกพัน ใกล้เคียงกันไหม
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกันมาก Key point จริงๆคืออย่างนี้ เซเว่น อีเลฟเว่น ครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย แทบจะไม่เอากำไรในการขายสินค้าเลย
โอ้โฮ
ค่อยๆคิดตามพี่แบบนี้ก่อนนะ คือการขายสินค้าเนี่ยมันมีกำไรขั้นต้นอยู่แล้วเบิร์ต
อืม
กำไรขั้นต้นเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยนะ
อืม
กำไรขั้นต้นเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เซเว่นเนี่ยเอา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้กำไรขั้นต้นมาใช้จ่ายใน Selling Admin Expense หมดเลย มาใช้จ่ายใน Ad Selling และ Admin Expense หมดเลย เช่น ขยายสาขา พัฒนาสินค้า เอ่อ พัฒนาสาขาให้มันแบบ เอ้ย ดูดีมากขึ้น รีโนเวทบ่อยๆ เอ่อ ทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานเนี่ยมันสูงขึ้นตลอดเวลา เขาเอากำไรขั้นต้นเนี่ยมาใช้กับการใช้จ่ายพวกนี้เกือบหมดเลย
อืม
เกือบหมดเลย
อืม
<coughs> แล้วกำไรจริงๆของ CPALL เนี่ยมันคือรายได้อื่นเป็นหลัก รายได้อื่นเป็นหลัก อ่า ซึ่งข้อนี้ถ้าคนที่ไม่เข้าใจไม่ได้เห็นงบจริงๆเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจนะ
อืม
Key point คือลองคิดภาพตามพี่ถามว่าจะมีใครสู้ได้บ้าง ถ้า <coughs> เซเว่นเนี่ยแทบจะไม่เอากำไรจากการขายสินค้าเลย
รายได้อื่นเช่นไรอะ
แล้วใครจะสู้ได้ อะไรนะ
รายได้อื่นเช่นอะไร?
อ่า ถามดีมาก รายได้อื่นเนี่ยเป็นหลักนะ คือรายได้สิ่งนี้เท่านั้นครับ เป็นรายได้จากการคิดค่า shelf กับซัพพลายเออร์ <coughs> เช่น
อืม
อยากวางตรงไหน สมมติมันมี shelf เอ่อ ขนม ขนมขบเคี้ยวแล้วกัน อ่า ระดับสายตา ระ ระดับใต้สายตา ล่างสุด อ่า เบิร์ตอยากอยู่ตรงไหน
อืม สายตา
อยากอยู่ระดับสายตา เพราะมันหยิบง่าย เห็นง่าย จับง่าย หยิบง่าย ถูกต้องไหมครับ
อืม
งั้นก็จ่ายตังค์มา
อืม
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ ต่อคูณสาขานะครับ สมมุตินะ สมมุติเฉยๆนะ พี่ไม่รู้ตัวเลขนะ สมมุติเฉยๆนะ สมมุติ <coughs> คุณต้อง ถ้าคุณบอกอยากวางตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ งั้นคุณก็ต้องเอาสาขาละ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาท แต่เอา หนึ่งหมื่น บาทคูณจำนวนสาขาทั้งหมด
อืม
ทีนี้ Key Point ของเซเว่นคือขยายสาขาเพิ่มทุกปี ไอ้เงินตัวนี้ก็จะเป็นไงครับ <coughs> เพิ่มทุกปี เชื่อไหม รายได้อื่นของ CPALL นะครับ ไม่เคยลดลงเลยแม้แต่ปีเดียวครับเบิร์ต ไม่เคยลดลงเลย
โอ้โฮ
ไม่เคยลดลง แม้ปีโควิดเนี่ย รายได้ยอดขายจะลดลงนะ โควิดเนี่ย ยอดขายลดลงจริงๆนะ แต่รายได้อื่นไม่ลดลงเลย
อืม
เพราะมันเกิดจากการรายได้ที่ค่าวางเชลฟ์คูณจำนวนสาขา
แล้ว แล้วอย่างงี้นักลงทุนต้องนั่งแบบเอารายได้อื่นหารต่อสาขาดู
ยิ่ง
Same Store Sales Growth ของรายได้อื่นงี้เปล่า?
ได้เลยครับ ถ้า ถ้าหารแบบนี้นะครับ โตทุกปีครับ
อื้อฮือ
ไม่เคยมีปีไหนติดลบเลยครับ
Same Store ด้วยใช่ไหม โต
ใช่ครับ
ปี โอ้โฮ
ใช่
อันนี้คือรายได้อื่นนะ
โหดจริงครับ รายได้อื่นนะใช่
คือแสดงว่า แสดงว่ามีแต่คนอยากอยู่มากขึ้นเรื่อย ๆ ไอ้อยากจ่ายตรงเนี้ย
ใช่ แน่นอนอยู่แล้ว
อืม
ไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่ายเบิร์ต ประเด็นน่ะ
อ้าว
อ้าว ใช่ไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่าย
ไม่จ่ายไม่ได้ ไม่จ่ายไม่ได้
ไม่ไม่จ่ายไม่ได้ ใช่ ก็
อ๋อ
ทุกที่มี มีราคาหมดเบิร์ต ทุกที่มีราคาหมด ราคามากน้อยต่างกันก็ว่ากันไป อะไรอย่างเงี้ย ทุกที่มีราคาหมด ไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่ายครับ
อ๋อ โอเค
ทุกที่มีราคาครับเบิร์ต ไม่ใช่ไม่มีราคาครับ มีราคาหมดทุกที่ครับ อ่า แค่ราคาอาจจะไม่เท่ากัน อ่า คือแบบแน่นอนว่าตรงนี้ก็ต้องดีสุด
อืม
อย่างเงี้ย แพงสุด อย่างงี้เป็นต้น ประมาณนี้ ให้ทายว่าตรงไหนแพงสุดๆ <coughs> แพงที่สุดคือตรงไหน?
แพงสุดเหรอ หน้าเคาน์เตอร์ไหม?
อืม ใช่ ถูกต้อง
เออ ก็ชอบเชียร์นี่ <chuckles>
<laughs> โอเค
ชอบเชียร์
<coughs> ใช่ หน้าเคาน์เตอร์แพง
เชียร์ตลอดเวลา <chuckles> ค่าเชียร์
ใช่
ค่าเชียร์
เออ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะประมาณนี้นะ
อืม
ก็จะให้เห็นภาพนะครับว่าความแข็งแกร่งของธุรกิจเนี่ย หนึ่ง ก็คือระบบโลจิสติกส์นะที่ขนส่งของสดแล้วก็มีสาขาเยอะสุดเนี่ยทำให้เขาได้เปรียบด้านต้นทุนนะ สอง ก็คือกำไรขั้นต้นเนี่ย เอ่อ CPALL เนี่ยเอาไปใช้ในการเพิ่ม นี่ยังไม่พูดอีกเยอะมากเบิร์ต เช่น ปกติเนี่ยถ้าเราไปต่อคิวในเซเว่นนะครับ ถ้าคิวเนี่ยเกิน สาม คิวนะ เกิน สาม คิวนะครับ สาขานั้นน่ะต้องเพิ่มช่องรับเงินทันที เพิ่มแคชเชียร์ทันที
โอ้ อันนี้เพิ่งรู้นะ เออ
อ่า เนี่ยเขาทำสิ่งนี้มานานแล้วเบิร์ต ทำสิ่งนี้มานานแล้ว คือเขาทำให้คนเนี่ยรู้สึกสะดวกมากๆ คำถามคือมันพอมันสะดวกอย่างละนิดอย่างละนิด
อืม
แล้วไฟเนี่ยต้องรีโนเวทตลอด ห้ามดับ ต้องสว่างตลอด
อืม
เนี่ยให้เห็นภาพนะ
อา
อ่า เห็นปะ <coughs> มันจะแบบ มันจะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่บางทีอะเรานึกไม่ถึงเบิร์ต
โอ้
เรานึกไม่ถึง
เออ เคยได้ยินพี่เล่าบอกว่าเหมือนทำไอ้
เรานึกไม่ถึง
ตู้กดน้ำทำให้มัน เอ๊ย ตู้หยิบน้ำให้มันเอียงลงมานิดหนึ่ง
ใช่ ใช่ถูกต้อง
มันไหลลงมาเอง
ใช่
<chuckles>
ให้หยิบง่าย อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องล้วง ไม่ต้องหยิบยากอะไรก็ว่ากันไป อะไรอย่างเงี้ย เออ
เออ
ทำทุกอย่างเนี่ยให้ลูกค้าสะดวกที่สุด อา
เออจะว่าไปไม่เคยเห็นข้างในเซเว่นมันสกปรกเลยว่ะ
นี้ <coughs> ไอ้พวกเนี้ย
พื้นเพิ้น อะไรอย่างเงี้ย
อา อย่างเงี้ย ก็เป็น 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 Policy นะ ก็เป็น เอส เอ่ออะไรนะ
อืม
เอ่อ อะไรวะ เป็น เป็นแบบ อะไรวะ เค พี ไอ อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะมันจะมีเขาเรียกว่า
อืม
Ghost อะไรวะ Ghost Shopper มั้ง อา Ghost ที่เป็นผีอะนะ อา ที่เป็นแบบว่า
อืม
<clears throat> มีคนส่ม สุ่มตรวจตลอดเวลา อะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ ๆ เอาจริง
อา
ๆ นะ คือแบบบางทีอะไปแวะปั๊ม ใช่เปล่า แล้วก็แวะพวก พอร้านสะดวกซื้อไม่ใช่ ช เซเว่นน่ะ มันจะมีความแบบพื้นมันจะดำ ๆ ด่าง ๆมืด
ใช่ฝุ่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆนิด ๆอะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะแบบนิด ๆ อะ นิด ๆ อะ รู้สึกได้อะ
ใช่ รู้สึกได้ถูก
แต่ว่าเซเว่นมันแบบไม่เคยเจอว่าเป็นเลยอะ
เนี๊ยบตลอด ใช่
อืม
ต้อง ใช่ เนี่ย ให้เห็นภาพว่าจริง ๆ บางทีมันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเล็ก ๆ น้อย ๆ ซึ่ง ซึ่ง <clears throat> บางทีถ้าเราไม่สังเกตเราก็ไม่รู้ เนี่ย อย่างเบิร์ตก็เพิ่งรู้เรื่องแคชเชียร์ ใช่ไหมครับ เงี้ย
เออ แต่สังเกตว่าเออ
ซึ่งแคชเชียร์เนี่ยพี่รู้มา สิบ กว่าปีแล้ว
เออ แคชเชียร์เขาจะ ผมอะเห็นว่าเขาทำ แต่ไม่รู้ว่าแบบ
เออ ไม่รู้สาเหตุมันคืออะไร
โอ้โฮมันมัน มันเป็นจำนวนเป๊ะเลย อะไรอย่างเงี้ย เออ
เป๊ะเลยครับ เป๊ะเลย
อืม
อา คุณต้องเพิ่มแคชเชียร์ <coughs> ซึ่งมันเป็นการเพิ่มต้นทุนไงเบิร์ต ถูกต้องไหม ถ้ามีแคชเชียร์คนเดียว คุณต่อแถวยาวไปสิ ห้าหก คิวอะ คุณก็ต่อไปสิ แต่ต้นทุนฉันจำกัดอะ
เออ
แต่ว่าการที่ เอ่อ ร้านต้องเพิ่มแคชเชียร์เสมอ อย่างเงี้ย มันทำให้เพิ่มต้นทุน เห็นไหมเนี่ย ไอ้ต้นทุนพวกเนี้ยมันอยู่ใน
อืม
Selling Expense อยู่ใน Selling Expense เนี่ย
โอ้โฮเออพูดแล้วเห็นภาพเลย
แต่วิธีการนี่คือหลักการหมากล้อม อืม
ผมไปปั๊มหนึ่งอะ
อืม
คือแบบ มันมีร้านสะดวกซื้อใช่เปล่า ไม่ใช่เซเว่นนะ แล้วข้างหน้าก็มีแบบ
อืม
Kiosk หมูปิ้ง ข้าวเหนียว
เออ เออ
คนเดียว พนักงานคนเดียวเหมา <chuckles> เดินเข้าเดินออก ชงกาแฟด้วย เทกาแฟ Cold brew รับเงิน ครับ แล้วผมก็เดินออกไปจะซื้อหมูปิ้ง
<laughs>
เอ๊ะ เอ๊ะ มันร้านเดียวกันนี่หว่าตอนสั่ง
เออ
โทรอะ ก็ถามคนขายอยู่ไหน เขาก็วิ่งออกมา หนูเองค่ะ <laughs> พี่เอาด้วยเหรอคะแล้ว
<laughs> คนเดิมค่ะ
เออ แล้วกลับไปคิดเงินข้างใน อะไรอย่างเงี้ย เออ เห็นภาพเลยว่ะ
ใช่
คือแบบ
ใช่ ๆ อย่างเงี้ยประหยัดต้นทุน แต่ว่าในมุมความพึงพอใจลูกค้าก็ต่ำจริงเปล่า?
เออ
หรือต่อคิวยาว ๆ อย่างเงี้ย เราก็ไม่แฮปปีอะเบิร์ต บางทีเราก็หงุดหงิด
อืม
แล้วก็แบบพาลไม่ซื้อได้นะเบิร์ต ถูกต้องเปล่าล่ะ ถูกต้องไหม
เออ
เออเป็นไปได้
ใช่ๆ ๆ
เป็นไปได้ อันเนี้ยเขาแก้ pain point หมดทุกข้อ อย่างเงี้ย เออ ให้ ให้เห็นภาพว่า <clears throat> เขาทำจนให้เราแบบ คุ้นชินกับเขา สะดวกสุด ๆ สบายสุด ๆ อา ประมาณนี้
อืม อย่างแอปสั่งอะผมแอปสั่งผมว่าก็ดีขึ้นเรื่อย
<clears throat> พอเราก็เคยชินอะ
ๆ เลยนะ
ใช่ ๆ
คือมัน ผมว่าเป็น หนึ่ง ในแอปซื้อของที่เนียนมากเลยอะ
ใช่ ๆ
เออ
อ่า เนี่ยให้เห็นภาพนะครับว่า
อืม
ลองคิดภาพดูดูว่าถ้าใครจะเข้ามาแข่งกับ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยง่ายหรือเปล่า ลงทุนแค่ ดี ซี เนี่ยนะ ตอนนี้มี สิบสาม แห่งทั่วประเทศนะครับ ดี ซี อะนะครับ แห่งหนึ่งเนี่ยหลายพันล้านนะ อ่า แห่งหนึ่งเนี่ยหลายพันล้านนะ เพราะระบบมันเยอะนะ มันต้องมีห้องเย็น ห้องแบบอะไรพวกนี้นะ ห้องฟรีซ โอ้ เยอะแยะไปหมดอะนะมี
<chuckles>
เออ เยอะแยะไปหมดอะนะ
อืม
ประมาณนี้นะ ก็แห่งหนึ่งเนี่ยหลายพันล้านนะครับ สิบสาม แห่งก็ พี่ว่าก็หลายหมื่นล้านอะ เกือบแสนล้านอะ เฉพาะ ดีซีอย่างเดียวอะ
อืม
อ่า <clears throat> แล้วก็ประสิทธิภาพต่อต้นต่อหน่วยอย่างเงี้ย สู้ได้ไหม
อืม
ไม่ง่ายนะเบิร์ต ไม่ง่าย ไม่ง่ายครับ ไม่ง่าย ก็
อืม
อยากจะให้สบายใจขึ้นนะครับว่าเราลงทุนเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเข้าใจธุรกิจนะ ลึกขึ้นไปอีกนะครับ จะทำให้เกิดความมั่นใจมากขึ้น ปัญหาของนักลงทุนที่ไม่มั่นใจเนี่ย เพราะเราหนึ่ง เราเข้าใจธุรกิจอะ shallow ไป ตื้นไป สอง เราอ่านงบการเงินไม่เป็น เราไม่เข้าใจงบการเงิน อ่า ทำให้เราก็อาจจะ <coughs> มองที่กำไรอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย อ่า นะครับ มันจะทำให้เราแบบ
อืม
พอเราไม่มั่นใจ เราขาดความมั่นใจเนี่ย มันจะเกิดความหวั่นไหวต่อการถือหุ้น
อืม
เออ ต่อให้เราถือยาวได้นะ
เฮ้ย
ก็ ก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากอะว่าเราคือ วี ไอ อะเบิร์ตเพราะว่าเรา
อืม
<coughs> เราถือมันด้วยความแบบเราไม่สบายใจ เราไม่มั่นใจ เรากังวล เราอะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ไม่ ไม่ พี่ว่ามันก็ไม่ได้ดีหรอก ต่อให้เรา success มันก็ไม่ ไม่ได้ดี เพราะ เพราะเราไม่ได้เข้าใจเหตุผลจริงๆ ถูกต้องเปล่า
อืม
ครับ
แล้วไอ้ ไม่รู้พี่ได้ตามเปล่า ไอ้ประเด็นเรื่องจะมีคนมาแข่งเนี่ย มาทำแข่งอะ คือไม่รู้ผมตามข่าว
ได้ยินแว่วๆ
เออ ก็คือ นั่นแหละ พระเอก พระเอกจากหนังไอ้เนี่ย <chuckles> สงครามส่งด่วนอะ ใช่ไหม?
อ๋อ ใช่ ๆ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 
เออ ๆ ซึ่ง เออ ไม่รู้ด้วยอาจจะเป็นแบบพอชื่อชั้น เป็นบุคคลนี้ประกาศปุ๊บ
ใช่
คนก็เลยแบบ
อืม ๆ
เฮ้ย ก็ไม่แน่เปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ๆพี่คิดว่าเป็นไปได้ที่คนจะรู้สึกแบบนั้น
มีวิธีอะไรเหนือเมฆหรือเปล่า อืม ซึ่งพี่ได้ ได้ดูรายละเอียดไหม หรือยังไม่ค่อยได้ตาม?
เฮ้ยเขายังไม่บอกรายละเอียดนี่ เขาแค่แบบ
อ๋อ
เออ เขาแค่บอกอย่างนั้นเอง ก็เหมือนที่เราเห็นกันนั่นแหละ เสพสื่อเดียวกัน บอกทาง Social อะ
อืม
ครับ
ซึ่งมันจะ พี่ว่ามันจะมาเหนือเมฆได้ด้วยอะไรบ้าง ด้วยโดรน ด้วยอะไร เซเว่นก็ได้เปรียบอยู่ดีใช่ไหม?
ใช่ <clears throat> คือโดรนเนี่ยมันมีระยะทำการเบิร์ต
อืม
โดรนเนี่ยมีระยะทำการ คือมันแบต มันมีแบตเตอรี่ แล้วแบตเตอรี่มันเนี่ยต้องสู้แรงลมนู่นนี่นั่นโน่นเนี่ย
อืม
แบต
อืม
โดรนหนึ่งตัวเนี่ยบินได้ไกลสุดนะ ไกลสุดนะ ตอนนี้นะ เอาแบบโดรนตัวท็อปๆนะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่โดรนอุตสาหกรรมแล้วกันนะ ถ้าเป็นโดรน personal เนี่ยก็ ห้าสิบ นาที ห้าสิบ นาทีนี่คือแบบต้องไม่มีลมด้วยนะ
อืม
ต้องไม่มีลมด้วย
อืม
ถ้ามีลมก็ลดลงไป Let's say safe safe ก็ครึ่งชั่วโมง มันต้องบินไปกลับ
อืม
ทีนี้บินไปกลับครึ่งชั่วโมง มันนั่นแปลว่าบินไปไกลสุดได้แค่ สิบห้า นาที
อืม
ถ้าไกลสุด สิบห้า นาทีแปลว่าอะไร แปลว่ามันต้องมีศูนย์ <coughs> จุดจำหน่ายของมัน จุด pick up ของ ทีนี้พี่เข้าใจแบบนี้ <coughs> พี่เข้าใจว่าถ้าเป็นไปได้มากที่สุดนะอันนี้ลองวิเคราะห์วิแคะกันเล่นๆแล้วกันนะเบิร์ตนะ
อืม
หัวใจเนี่ยมันคือจุดส่งจุดรับส่งสินค้าจุดรับส่งสินค้าหัวใจอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
อ่าเห็นภาพยัง
เขามีจุดเยอะนี่
ใช่พี่เดาว่าเขาอาจจะ convert จุดนั้นน่ะเป็นร้านสะดวกซื้อคืองี้พี่ว่าจุดเริ่มต้นในการแข่งขันเนี่ยมันมันแค่มันแค่ตรงข้ามกันมันแค่ตรงข้ามกันคืออย่างงี้อารมณ์ให้พี่เห็นเล่าให้เห็นภาพเหมือน เค เอฟ ซี อ่ะจุดดั้งเดิมคือทำไก่ทอด
อืม
แล้วหลังๆก็มาทำแฮมเบอร์เกอร์ขายใช่ไหม
อืม อืม
ส่วนแมคโดนัลด์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทำแฮมเบอร์เกอร์มาก่อนแล้วก็มาทำไก่ทอดขายตอนหลัง
อืม
get ไหมคือจุดเริ่มต้นอ่ะคนละจุดกันแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็แรกๆก็ไม่ใช่คู่แข่งกันทางตรงอ่า
อืม อืม อืม
ไม่ใช่ทางตรงแต่หลังๆก็เป็นคู่แข่งทางตรงกันเรียบร้อยแล้วเพราะมีสินค้าเหมือนกันเด๊ะเลยให้เห็นภาพ
อืม
<coughs> อันเนี้ยจุดเริ่มต้นของเซเว่นคือร้านสะดวกซื้อ
อืม
ตอนหลังๆเนี่ยร้านเซเว่นก็สามารถ convert ตัวเองเนี่ยมาเป็นศูนย์เอ่อส่งสินค้ารับส่งพัสดุก็ได้ด้วยก็ได้ด้วยอ่ะในขณะที่อ่าในที่ร้านเอ่อเอ่อ
อ๋อ
Flash เนี่ยอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นอะไรครับเป็นร้านเอ่อรับส่งวัสดุพัสดุอ่า
เออ
ก็อาจจะเพิ่ม product line เป็นร้านสะดวกซื้อก็ได้อย่างเงี้ยเห็นภาพปะ
อืม
อ่าเพราะหัวใจมันคือจุดจุดส่งสินค้าอ่าหัวใจมันคือจุดส่งสินค้าประมาณนี้ <coughs> แต่ว่ามันยังมีอีกเยอะที่เขาต้องพัฒนา
แต่ เอาแต่แต่แฟลชจะไปมีตู้แช่ มีแบบ ตู้เบเกอรีมี
<coughs> ก็นี่ไงถึงบอกว่าเขายังต้องพัฒนาระบบอีกเยอะมากเบิร์ตก็คือ
ชงกาแฟ <chuckles> เออ
<coughs> ไอ้ตู้แช่พี่ว่าไม่ยากไอ้ที่สาขาพี่ว่าง่ายมากเบิร์ตหน้าสาขาเนี่ยง่ายมากเบิร์ตใช้เงินไม่กี่บาทก็ก็ก็เปลี่ยนแปลงร่างได้แล้วเบิร์ตพี่ว่าไม่ยากอ่าถ้ามุมมองพี่นะ
ไม่แต่เขา เขาก็ต้องมีระบบของเดิมอยู่ ที่มันต้องยังอยู่ตรงนั้นน่ะ รับของให้ของ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อ้าว แล้วอยู่ ๆ จะไปมีร้านงอกขึ้นมาเป็น
ใช่ๆ
เหมือนร้านสะดวกซื้อ
ก็อาจจะเช่าเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอาจจะพี่ว่าหาที่เช่าเพิ่มยุคนี้มันไม่ยากเบิร์ตมันไม่ยากมันไม่ยากไม่ยากเลย
อืม
<coughs> คือมั่นใจมากๆว่าไม่ยาก
อ้าวแต่มันมัน มันก็ต้องคนละร้านกับไอ้แฟลตเดิมแล้วใช่ไหม สาขา
ก็อาจจะแบบพี่เดาว่าอาจจะทำเป็นเหมือน combine คือเช่าพื้นที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็แบ่งโซนนึกออกไหมแค่นี้ก็ได้แล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้นก็เหมือนเซเว่นก็ต้องมีแบ่งพื้นที่บางส่วนมาให้รับส่งพัสดุอ่ะมันก็มันก็แค่กลับกันเฉยๆ
แต่แต่ แต่ เข้าใจมันไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่มันก็ดูไม่ได้ง่ายขนาดแบบจุดเดิมทุกจุดจะกลายเป็นสะดวกซื้อได้
มันไม่ใช่ทุกจุดแบบนั้นหรอกมันแค่แบบเขาแค่หาพื้นที่ใกล้เคียงก็ทำได้แล้วและยุคนี้มันมันธุรกิจเศรษฐกิจไม่ค่อยดีใช่ไหมเบิร์ต
อะไร อือๆ เออ ๆ อืม
เอ่อห้องว่างพื้นที่ว่างมันเยอะเบิร์ตเยอะมากพี่เลยมองว่าไม่ยากไม่ยากเลย
อืม อืม เค
ความยากความยากจริงๆอ่ะมันอยู่ที่หลังบ้านต่างหากระบบในการส่งสินค้าระบบในการทำเอ่อ cold chain ในการทำ distribution center ไอ้ตรงนี้ต่างหากที่ยากแล้วของเนี่ยจะชนตรงๆใช่ไหม <coughs> คำถามอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าสิ่งรายได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคืออย่างนี้เล่าให้ฟังพื้นเพมานะเบิร์ตนะ ย้อนไป ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับเซเว่นเนี่ยขายสินค้าของแห้งเป็นหลัก ของแห้งเป็นหลักอ่ายอดขายเนี่ยเป็นพวกสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันขนมขบเคี้ยวแบบแห้งๆอ่ะเข้าใจใช่ไหมแบบแห้งๆอ่ะนะครับซึ่งไอ้พวกนี้
อืม
<coughs> มันมันขนส่งเดือนละครั้งก็ได้ครึ่งเดือนครั้งก็ได้สัปดาห์ละครั้งก็ได้
อืม
มันก็ไม่ยุ่งยากนะคือสัปดาห์ครั้งนึงมันก็ส่งขนมาเยอะๆมันก็เป็นไปได้จริงปะอ่าแต่พอของสดมันไม่ใช่มันต้องส่งทุกวันมันต้องส่งทุกวันอ่าเพราะเรานึกภาพดูนะเราเห็นเบเกอรี่อ่ะแต่เราพลิกดูวันหมดอายุมันคือวันนี้อย่างเงี้ยเบิร์ดกล้าซื้อไหมล่ะ
อืม อืม
<coughs> เราก็แหยงๆนะ <chuckles> คือถึงแม้ว่ามันจะกินได้จริงๆนะเบิร์ดนะเอาไหมมันกินได้จริงๆนะแต่เราก็แหยงๆอ่ะเบิร์ดผู้ผู้ผู้บริโภคอ่ะก็แหยงๆอ่ะงั้น
อืม <chuckles>
key point ต้องส่งทุกวันเพื่อให้มันหมดทุกวันเบิร์ดนี่มันยังดูแบบสดใหม่ทุกวัน
อืม
get ใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ยเห็นไหมมันมันเกี่ยวเรื่องนี้ด้วยต้องส่งทุกวันคำถามคือการส่งทุกวันเนี่ยมันก็ <coughs> มันก็ท้าทายเพราะว่าจะส่งทุกวันได้ Product Line ต้องเยอะ Product Line ต้องเยอะไม่งั้นมันส่งไม่ได้อ่าอย่างที่เล่าก่อนหน้านี้ไง
อ๋อจะจะบอกว่าทำ Logistics มาก่อนอย่างเดียวไม่พอใช่ไหม?
ไม่พอไม่พอ
อืม
Product Line ต้องเยอะคือมันส่งอย่างเดียวไม่ได้ไงเออ Product Line ต้องเยอะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าทำโลจิสติกส์มาก่อนไม่ใช่ Key Point คือ Product Line คุณจะ create ยังไงล่ะคำถาม
ก็ลอกเลยได้ไหม?
อะไรนะ
ลอกเลย เอาเหมือนกันให้หมด
ก็ได้
มีอะไรมีให้หมด
ก็ได้ ก็ได้ใช้เวลานานแค่ไหนล่ะ <coughs> กว่าจะพัฒนาสินค้ากว่าจะนู่นนี่นั่นโน่นแล้วก็สินค้าเนี่ยที่ขายในเซเว่นเนี่ยจากจากซัพพลายเออร์นะจากซัพพลายเออร์นะแต่ละรายเนี่ยถูกเซ็น
อืม
Exclusive หมดแล้ว
อืม
อ่ะจะลอกยังไงอ่ะจะทำยังไงอ่ะจะผลิตเองหมดเหรอก็ไม่ใช่มั้งก็ไม่ได้มั้ง
อืม เออ
เออคือถึงบอกมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมัน
ถ้าเกิดว่าทำได้
ก็อย่าลืม
ต้องมีหนังเรื่อง อีกเรื่องหนึ่ง
ต้องมีหนังอีกเรื่องนึง <chuckles> ถูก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 
<chuckles> โอ้โฮ ต้องไปแย่งพนักงานเขามา
ถูกถูก
ต้อง <chuckles> ไป
เออไม่รู้เนี่ยต้องเป็นหนังอีกเรื่องนึงใช่ใช่
ขอบคุณ เออ
พี่คิดว่ามัน <coughs> มันเออมันถ้ามุมมองส่วนตัวนะเบิร์ดนะพี่คิดว่ามันยัง early stage มากๆข้อแรกแล้วข้อที่สองอ่ะพี่ให้พี่ให้ให้ให้หินเพิ่ม
เออ ๆ
<coughs> พี่ถามจะบอกว่างี้คนที่เคยเป็นคู่แข่งเซเว่นน่ะก็คือ Family Mart ใช่ไหม
อา ๆ
อ่า
เออ ๆ
Family Mart เนี่ยบริหารโดยใคร เซ็นทรัล
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลซึ่งเซ็นทรัลนี่ปลากระป๋องไหมไก่กาปลากระป๋องไก่กาอาราเล่ไหมก็ไม่
ไม่ใช่แมลงวันอะ <chuckles>
ก็ไม่ ไม่ <laughs> ไม่ใช่
เออ เหมือนในหนัง พูดเหมือนในหนัง เออ <chuckles>
เออคือคือนี่คือ top three นะเจ้าสัวในเมืองไทยนะถูกต้องไหม
เออ
แล้วเป็นตระกูลแล้วกันนะเออเป็น top three นะเบิร์ตนะเจ้าสัวเซ็นทรัลน่ะเป็น top three นะจิราธิวัฒน์เนี่ยเป็น
อืม
top three นะดังนั้นเนี่ยคำถามคือ
อืม
ขนาดเซ็นทรัลเนี่ยยังสู้ไม่ไหวอ่ะ
อืม
อืมเซ็นทรัลยังสู้ไม่ไหวอ่ะคำถามคือ <coughs> ซึ่งทั้งที่เขามีเงินแบบโหหลักแสนล้านนะ คือไม่ใช่เข้าใจใช่ไหมเขาก็แบบ
อืม
ความมั่งคั่งก็ไม่หนีกันขนาดนั้นน่ะนึกออกใช่ป่ะ
อืม
เออนะจริงๆหนีกันเยอะนะ <laughs> หนีกันเยอะนะเขาเจ้าสัวธนินก็น่าจะหกแสนล้านอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อ๋อ เหรอ
<laughs> นะแต่ก็ก็ก็หลักแสนล้านเหมือนกันนะอ่ะใช้คำนี้แล้วกันหลักแสนล้านเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็
อ้อ อืม
<coughs> เป็นพี่ว่าไม่ง่ายนะทีนี้ถ้าถ้าสมมติว่าพระเอกหนังเนี่ย <coughs> นะฮะจะทำเนี่ยความมั่งคั่งตอนนี้พี่คิดว่าก็ <coughs> แปลว่าเขาต้องมีผู้ร่วมทุนเยอะ
อืม
เขาต้องมีผู้ร่วมทุนเยอะเพราะธุรกิจนี้ใช้เงินลงทุนมหาศาลอย่างที่บอกว่า Key Point ไม่ใช่การแปลงร่างหน้าสาขาไม่ใช่ซึ่งแปลงร่างหน้าสาขาเนี่ยและใช้หมื่นสาขาเนี่ยสาขาละสิบล้านก็ต้องใช้เงินแสนล้านแล้วนะนี่หนึ่งแสนต้องมาก่อนแหละ
อืม
สิบล้านนี่ผมจะไม่พอด้วยอาจต้องสิบถึงสิบห้าล้านนะต้องมีหนึ่งแสนห้าหมื่นล้านถ้าหมื่นห้าพันสาขาเนี่ยก็ต้องมีประมาณสองแสนสองหมื่นล้านเฉพาะแปลงแปลงร่างหน้าสาขานะสองแสนล้านกลมๆแล้วกันนะสองแสนล้านสองแสนล้านแปลงหน้าสาขาลงทุน
อืม
ดี ซี เนี่ยอีกหนึ่งแสนล้านเป็นสามแสนล้านนี่ไม่นับงบโฆษณานะไม่นับงบโฆษณานะต้องมีเงินอย่างน้อยสามแสนล้านแล้วก็งบโฆษณาอีกไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องเป็นต้องเป็นเงินต่อปีแล้วกันปีละหมื่นล้านปีละพันกี่พันล้านพี่ก็ไม่รู้นะนี่พี่ก็ไม่รู้ <coughs> ประมาณนี้ต้องหาผู้ร่วมทุนน่ะใช่ปะล่ะเพราะทุนของ Flash เองก็ไม่น่าจะพอ
จีนบริษัทจีนเนาะ <chuckles> บริษัทจีนครับ
ไม่รู้อะเออพี่ก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้ก็เป็นไปได้นะ
เออ อืม
<coughs> แต่ก็ต้องร่วมทุนอะไรสักอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะใช้มันใช้เงินมหาศาลแล้วก็ไม่ได้การันตีด้วยว่ามันจะแย่งได้ชัวร์
อืม
ๆใช่ปะล่ะก็ไม่ได้ไม่ได้การันตีเพราะว่า <coughs> อย่างที่บอกไปว่าทุกวันนี้อารมณ์นะเบิร์ตมันเหมือนกับอย่างนี้อารมณ์เนี่ยมันเหมือนกับเมื่อก่อนนะสงครามเอ่อโทรศัพท์มือถืออะค่ายโทรศัพท์มือถืออะมี เอ เอส มี True มี ดี แท็ก ใช่ป่ะ
อืม
แล้วเมื่อก่อนมีสามรายใช่ไหม เอ เอส เนี่ยมากับแชร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนแรกนะแล้วก็ ดี แท็ก เนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะแล้วก็ True เนี่ย
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว True เนี่ยก็แบบโหห้ำหั่นเบิร์ดยอมขาดทุนเลยกินเนื้อแล้วก็ <coughs> แย่ง market share มาสิบห้าปีเนี่ยนะก็แย่ง ดี แท็ก ได้จากยี่สิบเป็นสามสิบอ่าแล้วก็สุดท้ายก็ควบรวมกับ ดี แท็ก แต่ให้ให้เห็นภาพเบิร์ดว่าผู้นำเดิมอ่ะเขาจะยอมแข่งเขาจะแข่งด้วยไหม
อืม
เอ เอสเนี่ยแข่งด้วยมาตลอดเพื่อรักษา
อืม
market share ตัวเอง
อืม
ทุกวันนี้ market share Advance ก็ยังห้าสิบเท่าเดิมก็ห้าสิบเท่าเดิมการแข่งขันมันก็เลยจบเพราะ True มันมีมันมันมีสามปาร์ตี้แล้ว True ก็ไปแย่ง ดี แท็ก ใช่ไหมอ่ามันก็ success ถือว่า success แล้วสุดท้ายก็ควบรวมกันแต่ในเคสนี้มันไม่มีเบอร์สองไงประเด็นน่ะมันไม่มีเบอร์สองให้เขาเข้ามาแย่งไงเข้าใจใช่ไหมเพราะเบอร์สองก็ตายหมดแล้วเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ตายหมดแล้วขนาดตอนนี้มันมีเบอร์หนึ่งเบอร์เดียวเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม อืม
คำถามคือถ้ามีคู่แข่งเข้ามาใหม่อะเขาจะป้องกันตัวเองไหมป้องกันอยู่แล้ว แล้วตอนที่
อืม
Advance เนี่ยเฉือนเนื้อตัวเองด้วยนะเฉือนเนื้อตัวเองด้วยนะปีละสี่ห้าพันล้านนะกำไรมันก็ลดลงนิดหน่อยอะ Advance นะ
อืม
กำไรก็ลดลงนิดเดียวอะเบิร์ตลดลงนิดเดียวอะพี่เคยพูดแล้วเบิร์ตตอนที่พี่ทำคลิปเปรียบเทียบตอนที่ True ควบรวม ดี แท็ก อะในคลิปช่องเรานี่แหละว่าเดี๋ยว
อืม
Advance จะกลับมากำไร สี่หมื่น ล้านอีกครั้งหนึ่งจำได้ปะไม่รู้ว่าเบิร์ตจำได้หรือเปล่าปีนี้ สี่หมื่น ล้านแล้วเนี่ย
อืม
ปีนี้ สี่หมื่น ล้านแล้ว Advance นะปีนี้ สี่หมื่น ล้านแล้ว
เออจำ
เนี่ยให้เห็นภาพว่า
จำได้ว่าพี่เคยบอกว่า Advance ได้ประโยชน์อะ
ใช่ถูกต้อง
เออ
ใช่ใช่เนี่ยปีนี้ สี่หมื่น ล้านแล้วนะครับ <coughs> คือจะให้เห็นภาพแหละว่าว่าไม่ง่ายขนาดนั้นน่ะเบิร์ตไม่ง่ายขนาดนั้น
อืม อย่างไอ้ตอน Flash เริ่ม ๆ อะ มันเป็นยุค อีคอมเมิร์ซมันกำลังเพิ่งมาด้วยนะ
กำลังบูมใช
เอ่อ กำลังเพิ่งมามันได้ลมส่ง
คือ Market Growth มันสูงมากใช่
เออตรงนี้ด้วย แต่อันนี้มันเป็นตลาดที่แบบ
ใช่
คนมัน
Mature แล้ว
เออ มันอิ่มตัวหมดแล้วอะ
อืมต้องแย่งอย่างเดียว
อืม เออ ต้องไปแย่งเจ้าเดิมอย่างเดียว ถ้าเป็นตลาด growth มันก็ไป ไป capture ตลาดใหม่ใช่ไหม ที่พี่เคยบอก
ใช่ครับใช่ครับใช่
อืม อืม มันก็จะง่ายกว่า
ง่ายกว่าเพราะมันตลาดใหม่ไงใช่ไหม
อืมเนี่ยเหมือนเหมือนเรื่องเอไอเนี่ยตอนเนี้ย
มันใหม่มันก็ง่ายกว่าต้องแย่ง
คือมีสารพัดค่ายเลยออกมาทำรูปทำวิดีโอ
อืม
ต่อถามตอบ เขียนโคด
ใช่อย่างเงี้ยมันแย่งง่ายอืมใช่
มีสารพัดค่ายเลย เออ อืม
<coughs> เพราะมันมีผู้เล่นเกิดใหม่ user เกิดใหม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีความต้องการใหม่ ๆ